ศีลเป็นยาทาภาวนาเป็นยานี่ทาอย่างเดียวก็มันหายช้าแต่จะให้ดีก็ต้องทั้งกินทั้งทามันถึงจะหายไวศีลเป็นยาทาภาวนาเป็นยากินจะให้หมดสิ้นในโรคภัยแล้วมันก็ต้องทั้งกินทั้งทากินก็กินทาก็ทาดำรงเหตุให้สมบูรณ์ผลมันก็จะบริบูรณ์เองมันโดยส่วนมากมักอยากได้แต่ผลอยากชิมแต่ผลแต่ไม่ได้คำนึงถึงเหตุต้องการแต่ผลโดยส่วนเดียวแต่เหตุที่จะทำให้เกิดผลนั้นไม่เคยจะให้ความสำคัญเท่าไหร่เหมือนเราปลูกข้าวหรือปลูกต้นไม้ผลไม้หน้าที่การปลูกการดูแลรักษาการใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินเป็นหน้าที่ของเราหน้าที่การเจริญเติบโต ออกดอกออกผลเป็นหน้าที่ของต้นไม้ ไม่ใช่หน้าที่ของเราพอเราทำเหตุเข้ามาในสมบูรณ์แล้วผลมันก็เกิดขึ้นเองเหตุที่สมบูรณ์คือการทำความเพียรไม่ย่อหย่อนทางด้านจิตใจตนทำความเพียรไม่ย่อหย่อน สอดส่องดูแลใจของตนเองตลอดทุกเวลาเท่าที่จะสามารถทำได้ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดมีความอุตสาห์พยายามในการดูกายดูจิตดูกายดูจิตตลอดเวลาฟังได้ว่าเท่าที่จะสามารถทำได้ไม่ใช่ว่ามีแต่จะไหลออกไปแต่ในฐานะของพุทธบริษัทอย่างเราแล้วแถวแนวทางของพระพุทธเจ้าก็ประทานเอาไว้ให้ทานก่อนกินมีศีลก่อนไปดูใจก่อนนอนรักษาข้อวัดปฏิบัติของตนเองข้อวัดปฏิบัติอัตถัญญุตาเป็นผู้รู้จักเหตุธรรมยุตตาเป็นผู้รู้จักผลมัตตัญญุตารู้จักประมาณตนอัตถัญญุตารู้จักประมาณผู้อื่นการัญญุตารู้จักกาลเทศะ บริสัญญุตารู้จักบริษัทบุคคลปุคละปรัญญุตา รู้จักว่าคนนี้สมควรคบคนนี้ไม่สมควรคบสิ่งนี้เป็นกัลยาณมิตรสำหรับเรา สิ่งนี้ไม่เป็นกัลยาณมิตรเป็นอมิตรบุคละปรัญญุตารู้จักคบค้าสมาคมให้คนภายนอกก็คือบุคคลอื่นเราสามารถเลือกคบได้ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะนำพาจิตใจของเราไปในทิศทางใด เป็นนักปราชญ์บัณฑิตหรือไม่เป็นผู้มีศีลหรือไม่นี่ของภายนอกบุคคลภายนอกแต่บุคคลที่อยู่ภายในจิตใจของเราเนี่ยมันก็มีกัลยาณมิตรกับอมิตรเหมือนกันมิตรแท้มิตรเทียม ก็คือดีกับชั่วในจิตใจของเราท่านี้อารมณ์ดีอารมณ์ชั่วความคิดดีความคิดชั่วมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์นะมันก็อยู่ในจิตใจของเรานั่นแหละอันนี้ระวังสองอารมณ์นี้ว่าดีกับชั่วสุขกับทุกข์เหตุที่ทำให้เกิดผลดีเหตุที่ทำให้เกิดผลชั่ว เราก็มานั่งคัดเลือกเอาแล้ว ดีกับชั่วในใจของเรานะเปรียบเสมือนกัลยาณมิตรนะเราจะเลือกเอาใครเป็นกัลยาณมิตรสำหรับใจเราเนี่ยผู้มีปัญญาก็ต้องเลือกกองบุญกองกุศลนั่นแหละพอเข้าไป ผูกสัมพันธ์รักใครแล้วทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาภายในจิตใจนะยังได้รับความร่มเย็นเป็นสุขแก่จิตแก่ใจตัวเองนะบาปกรรมความชั่วต่างหลายทั้งปวงนี้ทำให้เกิดความเดือดร้อน ดีกับชั่วให้ผลในสามวาระ ดีก็ให้ผลในสามวาระชั่วก็ให้ผลในสามวาระแต่ผลที่แตกต่างกันอย่างความคิดดีเนี่ยแม้แต่คิดจะทำมันก็เป็นสุขแล้วคิดจะทำก็เป็นสุขแล้วขณะที่ทำอยู่ก็เป็นสุขหลังจากทำจบลงไปแล้วทำเสร็จแล้วก็ยังเป็นสุข บุญนั้นตามเป็นอุปการะเจตนานะอุปการะจิตใจทุกเมื่อระลึกถึงเมื่อใดแล้วก็ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาผลของความชั่วเหมือนกันคิดจะทำหรือคิดจะเอามันทุกข์เสียแล้ว ขณะที่คิดจะทำก็เป็นทุกข์ทำลงไปในขณะนั้นก็เป็นทุกข์หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะมันก็เป็นทุกข์เหมือนกันเนื่องว่ากรรมทั้งสองทางนี้ให้ผลในสามวาระอีกประการหนึ่ง ถ้าพูดถึงเรื่องดีหรือพูดถึงเรื่องไม่ดีแล้วเราก็รู้แก่ใจนะเราจะคบค้าสมาคมกับใครใจดีใจร้ายใจร้ายเป็นผีใจดีเป็นคนใจกบฏเป็นบ้า ใจฉลาดเป็นปัจบัณฑิตใจไม่ยึดติดเป็นพระนิพพานพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นนะอย่างที่เราคบกันเห็นคนนะที่เราเห็นคนไม่ดีนะเราหลีกหนีได้เราเห็นคนนั่นไม่ดีคนนี้ไม่ดีนะเราสามารถหลีกหนีได้ปฏิเสธได้ หลีกเล่นได้ไม่เกี่ยวข้องคนไม่ดีใครก็แล้วแต่ที่ไม่ดีนะเราสามารถปลีกตัวออกได้หนีได้หนีคนไม่ดีหนีได้แต่ถ้าเกิดว่าจิตใจของเรามันไม่ดีแล้วทีนี้ตัวเราเองนะมันเป็นสิ่งไม่ดีนะเราจะหนีไปที่ไหนนะอันนี้ปัญหาหนึ่ง อย่างได้ว่าคนไม่ดีเราสามารถหนีได้หมายถึงคนอื่นนะแต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเองมันไม่ดีเนี่ยมันจะหนีไปที่ไหนนะไปที่ไหนที่ไหนมันก็เอาความไม่ดีไปด้วยนี่มีความจำเป็นต้องดูใจตนเห็นใจตนตักเตือนตนแก้ไขตนมันถึงจะดีขึ้นได้ เอาศีลเราทำนั่นแหละมาปรับจิตใจของเราให้มีความเห็นตรงจะได้มีความยึดอยู่มาก มันก็เบาบางลงไป พอเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเราเห็นในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตานะเบาบางลงไปเรื่อยเบาบางลงไปเรื่อย ถึงแม้ว่าเราละอย่างสิ้นเชิงไม่ได้ แต่เราก็สามารถละเป็นเอกเทศได้เป็นเรื่องเรื่องเป็นอย่างอย่าง เขาเรียกว่าญายะปฏิวโนศึกษาลดละไปเรื่อยๆเรื่อยๆลดลงเรื่อยจนกระทั่งว่าอัตตานุทิฏฐิความสำคัญว่าเป็นตัวเราของเรานะมันหมดไป มันหมดไป ละเอาไปเลยในเจ้าพูดอย่างนี้ว่าขึ้นชื่อว่าความดีข้าพเจ้าจะทำตลอดชีวิตขึ้นชื่อว่าความชั่วตามบาปช้าทางไรนะข้าพเจ้าจะละมันตลอดชีวิตทั้งกายวาจาใจนะนี่ว่าเห็นโทษแล้วจะให้ถลำเข้าไปในไม่เอาเลยนี่ว่าละบาปบำเพ็ญบุญสัพพปาปัสสะอกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลโสบุสัมปทาการสั่งสมกุศลผลบุญในถึงภายในใจของตนสะจิตตะปริโยทปานังการชำระจิตใจของตนให้สะอาดผ่องแผ้ว นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ถ้านับว่าเราเดินตามแถวแนวทางของคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยผลดีมันก็เกิดขึ้นกับเรานั่นแหละความร่มเย็นเป็นสุขแก่จิตใจนะมันเกิดขึ้นกับเราเหตุฉะนั้นนะว่าต้องทำเหตุเข้ามาในสมบูรณ์ผลมันก็เกิดขึ้นยังไม่ขาดแต่ผลขาดแต่ผลเข้ามันต้องการกินแต่ผลเข้ามันแต่การจะทำเหตุให้มันเกิดขึ้นนี้เรากำเกลียดคร้านผัดวันประกันพรุ่งแล้วเราจะเอาผลที่ดีขึ้นมาได้อย่างไรนะการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นสักขีพยานประกาศก้องให้คนอย่างเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จได้โดยการกระทำของคนอย่างเราเองเนี่ยมันจะสำเร็จได้โดยการกระทำของตนเองไม่มีใครหยิบยื่นหรือบันดาลให้ทุกอย่างที่จะสำเร็จขึ้นได้แม้แต่การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าการตรัสรู้ธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าล้วนแล้วแต่เป็นการจากการกระทำของพระองค์เองเท่านั้นนะจึงเป็นหลักฐานพยานบ้างมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการร้องขอมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการเซ่นสรวงบูชา มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการอ้อนวอนมันเกิดขึ้นจากการกระทำอย่างใดอย่างไรก็ทำเอาเนี่ยโลกอเนกนาโถเป็นโลกที่สรรหาได้ในทุกอย่างนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็สรรหาได้หาได้ในโลกนี้ การเกิดใหม่เป็นมนุษย์ก็หาได้ในโลกนี้ด้วยกำลังของศีลห้าจะไม่เกิดเป็นเทพบุตรเทวดาก็หาได้ในโลกนี้จะไม่เกิดเป็นรูปพรหมอรูปพรหมก็หาได้ในโลกนี้ จะไม่เป็นพระอริยเจ้าพระโสดาบันสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ก็หาได้ในโลกนี้นะเนี่ยต้องการไปในทางไหนก็ติดก็ตีตัวไป ก็ตีตัวไป ครับ โลกมนุษย์นี้เป็นเสมือนสถานีขนส่งที่จะไปในภพภูมิต่างๆหรือไม่ต้องการไปที่ไหนเลยก็ภาวนาให้มันหลุดพ้นที่ทางเดียวเท่านั้นนะ เอาละพรไปยะถามริวหา